อ่ะตรงนี้พอได้พอได้ปลาเข้าไปข้างในไม่ถ้าเกิดว่าเข้าไปในน้ำเลยอ่ะก็เลยเข้าไปเก็บสิเจอจะเข้าไปไงเออมันแค่นี้แหละ ใค้เขาเดินดีๆเราหมามหมดิหมาไหม,ามายังถ้าถ้ามันบินอย่างนี้มันก็จื้องน้แล้วมันก็ติดเออเอนอน่นอขอดูก่อนไหนบินกลับอย่างนี้ได้ไหมโอ้โหชุ๊บชุันบิน

ก็คือกลับกลับจากหน้าหาดแล้วใช่ไหมอ่าไอ้นี่เขาอยู่ดีๆเขาบอกอยากไปเล่นว่าวกับพอตเตอร์พอตเตอร์ไม่อยู่แล้วพรุ่งนี้เชา้าค่อยมาเล่นไหมอ่าพรุ่งเชา้าค่อยเล่นไปหาข้าวกินนี่ย โรงแลมปะอ่าๆโอเคอ่ามันบินดีมากเลยนันนนใช่ไหมค่ะโอ้นะนนหายจะบินบินเข้าหนึ่งอ๋อนนไม่ยากไม่ยากถ้ามันเข้าไปในนี้ทำไงเราก็เปิดประตูเข้าไปเอาไงไปเถอะว่าอยู่ว่าหกโมงครึ่ง เขาคงหิวข้าวเราไม่หิวเ,ออเราไม่หิวสิเรากินไก่ย่างไปแล้วเรากินเรากินคำดา่ามาม่าไปหมดเยอะเลยไม่หิวจะไปเล่นเองไม่ต้องเล่นกับพอตเตอร์หรือเอาไงอะอยากเล่นกับพอตเตอร์กันพรุ่งนี้เช้าถึงแต่เช้าชมกันกันนัดก,กันใหม่นัดก,กันใหม่โอเคไหมนาดิกาไม่ใส่ใช่ไหมนะ่ะเมื่อกี้บอกให้ใส่เราด้ว เก็บไว้ในรถกันเออเก็บไว้ในรแล้วก็ไปหาข้าวกินทั้งนั้นเราก็กินแถวนี้แหละจะกินอะไรหมาล่าจะมีออเดร์บไหมออเดร์บเลยออเด็ร์ะอะไรชีวิตพี่ต้องการออเด็บเด์ฟอะไรอีก เฮ้ยเหอเหรอนี่เห็นนะแลกเงินหยวนเป็นเงินบาทเออมันฟันมันฟันนู่นเขาอาริเพย์ไม่ใช่เหรองั้นเอาไปไว้ในรถก่อนเ่านะฮัลโหล ไว้วันอื่นเรามาค่อยมาใหม่วังไฟเขาดูหลายวันมันก็ซ้ำดูปบ่อยๆเหมือนมองที่ตรงข้างหลังใช่ไหมไปไปหาข้าวกินโอ้เมื่อกี้นะนอนนึกว่าโดนเครื่องบินเครื่องบินชนกับรถ เคยเห็นไหมรถหัวลบหัวลบเมื่อกี้นึกว่ารถมันจะมาเหยียบเหยียบเครื่องบินซะละ